เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับเคน่าใน part ที่สองกันอีกแล้ว หลังจาก part ที่แล้วเราได้กำจัดปีศาจที่ทำให้ป่านี้เสื่อมทรามไปแล้วก็นี่ไง รวบรวมเหล่า Rot มาได้เต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า part นี้เนี่ยเราจะไปเจออะไรกันบ้างนะพร้อมแล้วก็ไปลุกขึ้นยืนได้แล้ว let's go มาเราไปกันต่อเลย จาก part ที่แล้วเนี่ยเหมือนคนใส่หน้ากากอ่ะอุ้ยเข้า cutscene อีกแล้ว ดูเหมือนเหล่า Rot นี่เขาจะ happy กับป่าที่มันเขียวชอุ่มมากเลยอะโอ้แม่เจ้า เทือกเขาน้ำแข็ง เพิ่งจะเปิดเกม Kena Bridge of Spirit เพิ่งจะมาเปิดเกมใน part นี้ปัดโธ่เอ๋ยเอาล่ะกดเพื่อใช้แผนที่ เอาไหนอะโอเค ตอนนี้ยังมีหลายที่ที่ยังไม่ได้ไปนะครับผม ตรงขึ้นไป อ๋อ นี่ไงมันมีสถานที่ที่ปลดล็อกอยู่ ภารกิจเราตอนนี้คือต้องช่วยเหลือทาโร่ตามหาทาโร่ในป่า อันนี้มีอัปเกรด โอ้ยเลเวลต้องถึงสิบก่อน เอ้ยไม่ใช่เลเวลสิบนู่นนู่นนู่นใช้แต้ม ตอนนี้เรามีหกสิบห้า อันนี้กดค้างแล้วก็สี่เหลี่ยมเพื่อผสานค้อน Rot ที่สามารถโจมตีจากระยะไกล โอเค อันนี้คือต้องการ Rot เลเวลสอง อ๋อ ฝั่งนี้คือของ Rot แต่ฝั่งนี้คือของเคน่า การผจญภัยของเรายังไม่สิ้นสุด เราต้องไปกันต่อ หืม ป่ามันดูสมบูรณ์มากเลยอะ รอบข้างเราอะดูดิ อุดมสมบูรณ์จัดๆ มันจะอะไรขนาดนั้น ไป let's go หมู่บ้าน อันนี้หมู่บ้านอะไรอะ เดี๋ยวนะ ทำไม มันดูไม่ happy เลยที่เนี่ย ไม่น่า ไม่ ไม่ใช่แล้ว ผมว่ามันแปลกๆแล้วที่เนี่ย เนี่ยมันมีไอ้สีแดงๆเต็มไปหมดเลย โดนแน่นอน ถ้าเดินไปนี่โดน โดนแน่ๆ โดนจัดหนักแน่ๆ นั่นไง พบ อื้อหือ ตกกลางคืนแล้ว ยังไงอ่ะ อันนี้คืออะไรก่อน มันเป็นเหมือนผลของอะไรสักอย่างมาแล้ว นี่แน่ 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 อย่า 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 เอ้ย อย่า อื้อหือ อื้อเอ้ย โดดหลบ โดดหลบ อุ้ย โดนอะไรอ่ะ โอ้โห ไปอยู่ตรงต้นไม้นานไม่ได้ด้วย อ๋อ เราไปอยู่ตรงต้นไม้นานไม่ได้ อือทำลายทิ้งไปก่อนหนึ่งต้น มีอีกมีอีกมีอีก มาทางนี้มาทางนี้เร็ว อือสองต้น มีอีกปะ ตอนนี้เราเจอแค่สองต้น ไอ้ตรงกลางนี้ไม่ได้ ใช่ไหม เอ่อเอ้ยนี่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  เราลองวิ่งย้อนมาดูตรงนี้หน่อยดีกว่า บนนี้ขึ้นไปได้ ขอเช็คหน่อย เอาไม่ใช่ มันน่าจะต้องมีให้เราทำลายอีกอะ ไม่ใช่หมดแล้ว อันนี้ทำลายได้ไหม คือเมื่อกี้เราทำลายไปสองอันแล้วอะแล้วอีกอันนึงอยู่ไหน น้อนมายืนตรงนี้บอกใบ้เราเหรอไม่ใช่นี่ อันนี้คือกล่องอะไรอะ เปิดไม่ได้ตอนนี้อะไรที่เป็นสีนี่ไง มาแห่มาซ่อนอยู่ในนี้เออ ยังไม่หมดเอาหมดแล้ว โอเค เอาล่ะ ใช้รถ เอาขึ้นไปเลย เออ กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม หมู่บ้านนี้น่าจะเอ้ย พบเจอเกวียนหมวก อย่าบอกนะมีชีวิต ทุกสิ่งคือวิญญาณหรือเปล่า สะสมแต้มเพิ่มความสามารถจากการปราบศัตรูฟื้นฟูพื้นที่เสื่อมสภาพและค้นหาผลไม้ของรอต เมนูอัปเกรดใช้แต้มความสามารถเพื่อปลดล็อกความสามารถใหม่โอเคเมื่อกี้เราดูไปแล้ว นี้ต้องการหนึ่งร้อย เรายังไม่มี มีหมวกล็อตอัปเกรดใหม่เอ่ออันนี้อะไรอะ อะไรดอกไม้เหรอ โอเค เอ้ยเรามีหมวกเอาไว้แบบ custom น้องแน่นอนเชื่อผมปะ เดี๋ยวมันให้แต่งแต่งตัวให้น้องๆแน่นอน อันนี้ teleport อ่าเอานี้คือ fast travel จุดนี้คือช่วยเหลือทาโร่เดี๋ยวเราต้องออกไปทางขวาของหมู่บ้านขอสำรวจในหมู่บ้านนี้ก่อนแล้วกันเอ้ย เห็นนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะมาอยู่กับเราดีกว่าป้าย เย้ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนี่เรามีล็อตเก้าตัวแล้วอะ โอ้โหอันนี้ต้องเอาสิบห้าตัวแล้วแสดงว่ามีอยู่ในนี้อีกเพียบ หมวกของล็อต ร้านค้า เฮ้ย เฮ้ยแต่งตัวให้น้องได้ด้วย สวมใส่หมวกอันนี้อันนี้คือเรามีหมวกแล้วไม่ใช่หรอ อ่ามีชุดของเคนะด้วย อย่าพึ่งอย่าพึ่งชุดเราอะยังไงก็ได้ น้อนต้องมาก่อน เอาผมว่าผมชอบเอ้ยเอ้ยเอ้ยหันได้ด้วยดูดิ โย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 ตืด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  <laughs> ผมอยากเอ้ยผมชอบอันเนี้ย เอานี้แล้วกัน โอ้โห คือใส่ได้ตัวเดียวด้วยนะ ร้ายกาจจริงๆ ต้องซื้อทั้งหมด เดี๋ยวก่อนทุกคนใจเย็น เราขอสำรวจสิ่งต่างๆภายในบ้านก่อนแล้วกัน เผื่อเราจะเจอล็อตอีกเออเอ้ยไม่ใช่ เราอาจจะเจอล็อตเพิ่มนะ โอเค บ้านหลังนี้สำรวจแล้ว ผมขอเริ่มจากข้างหน้าใหม่ดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้เราอยู่ดีเราตรงมาแล้วเราสู้เลยอะ เราจะสำรวจไม่ครบ อันนี้ยังเข้าไม่ได้ เพราะว่า อืม แน่นอนน่าจะต้องผ่านภารกิจอะไรสักอย่างก่อนนะครับ ถึงจะเข้าตรงนี้ได้ แสดงว่าตรงนี้มีอะไรไหม โอเค ตรงนี้ก็ยังปิดอยู่ ก็อาจจะต้องรอก่อนเนาะ โอเค ขึ้นมาข้างบนนี้ล่ะได้ไหม ข้างบนนี้ยังปิดอยู่เช่นเคย เอาล่ะ น่าจะมีเท่านี้นะ ในการตามหาเจ้าร็อตเนี่ย แต่ว่ามันมีทางขวาเนี่ย มีโซยากับ เอ่อ อะไรนะ เบนิ รอเราอยู่ เดี๋ยวผมขอตรงไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าข้างหน้ามันดูเหมือนมีอะไรด้วยอะ สักอย่างหนึ่ง นี่ไง อ่า ขอลองไปก่อน อันนี้ต้องระเบิดไหม ระเบิดไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอาล่ะ อันนี้มีหน้ากาก เฮ้ย หน้ากากเหมือนที่เราเจอตรงเมื่อกี้เลยอะ เอาเข้าคัตซีนด้วย นี่เป็นเหมือนเครื่องประดับของชนเผ่าโบราณเลยอะ ที่เขาจะชอบใช้ไม้ใช้พวกเขี้ยวสัตว์มาตกแต่ง ที่นี่คือที่ไหนเอ่ย อืม ลมพัด เอ้ย
The rot seem quite fond of you.
พวกรถดูชื่นชอบเจ้ามาก
They're usually timid.
ปกติแล้วพวกเขาขี้กลัว <laughs>
Something tells me you did not come to our village looking for forest creatures.
ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้มาที่ หมู่บ้านของเราเพื่อตามหาสิ่งมีชีวิตในป่า
Hello, Spirit.
สวัสดี
I seek passage to the sacred mountain.
ข้าหาทางไปยังสถานบูชาแห่งขุนเขาศักดิ์สิทธิ์
Our village is bound to the shrine's energy,
หมู่บ้านของเราเนี่ยเชื่อมโยงกับพลังของ สถานบูชาแต่พลัง
but that power faded long ago.
นั่นมันจางหายไปนานแล้ว
Trapped spirits live here,
วิญญาณ หลงทางแต่เตอยู่ที่นี่
tangled in the tragedies of our past.
พัวพันกับโศกนาฏกรรมในอดีตของพวกเรา โศกนาฏกรรมอีก แล้วเหรอ
You must help these spirits if you wish to reach the mountain shrine.
เจ้าต้อง ช่วยวิญญาณ เหล่านี้หากเจ้าอยากไปให้ถึงสถานบูชาแห่งขุนเขา
On my way, I met two children.
ระหว่างทางข้าเจอเด็กสอง คน
They asked me to help free a boy named Taro.
พวกเขาขอให้ข้าช่วยเด็กที่ชื่อว่าทาโร่
I'm not surprised that Benny and Saya found you.
ไม่แปลกใจเลยที่ เบนี่และไซยาจะเจอกับเจ้า
They are clever children
พวกเขาเป็นเด็กฉลาดที่จะ ทำ ทุกสิ่งเพื่อช่วย
and would do anything for their brother.
พี่ชายของพวกเขา เอ้า เป็นพี่ชายเหรอ
We have always crafted wooden masks
เราสร้างหน้ากากไม้เพื่อ เคารพคนตาย
to honor those who have passed on.
อืม
Placed here, the masks slowly turn to dust,
ถูกวางไว้ที่นี่แล้วค่อยๆสลายกลายเป็นฝุ่น
aiding the spirit's journey into the next life.
เพื่อช่วย เหลือในการเดินทางของวิญญาณในชีวิตหน้า
My father was a spirit guide.
พ่อของข้าเป็นผู้นำวิญญาณ
Our traditions are different.
ประเพณีของเราแตกต่างกัน แต่เขาช่วย
He helped many spirits pass from this life to the next.
เหลือวิญญาณมากมาย ให้ก้าวต่อไป ยังมี ชีวิตข้างหน้า
So you know what happens to spirits unable to move on.
งั้นเจ้าก็รู้สินะว่าเกิด อะไรขึ้นกับวิญญาณที่ไม่หลุดพ้น
Take Taro's mask.
รับหน้ากากของทาโร่ ไป
It is bound to his spirit
มันผูกมัดกับวิญญาณของเขา
and will help you fulfill your promise to the children.
และจะ ช่วยให้เจ้าเติมเต็มคำสัญญาที่กับให้กับเด็กๆได้ <laughs> เสียงมันแก่ไปปะ วะ
Look after Benny and Saya.
ดูแลเบนนี่กับไซยาด้วยชะตา
Their brother's fate will be difficult for them to understand.
กรรมพี่ชายของพวกเขา มันยากเกินกว่าที่พวกเขาจะเข้าใจนะ หน้ากากของทาโร่ โอเค สวมหน้ากากมองผ่านหน้ากาก เพื่อหาทางเปิดออม่าวิญญาณและมองหาวัตถุสำคัญอยู่รอบข้าง หน้ากากวิญญาณยังสามารถช่วยตามหาล็อตที่ซ่อนอยู่ได้ เอาใส่เลยสิครับรออะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ใช่นั่นนั่นโอ้โหลุงเต็มจอเลย นี่เอ้ยอันนี้คืออะไรรอยเท้าของใครอ่ะ เอ้ย มีเดี๋ยวก่อนจะไปทางนี้มีไหม บนนี้บนนี้ยังไม่มีอะไร แต่เราเห็นรอยเท้า เราเห็นรอยเท้าจากตรงนี้ รอยเท้าของใคร บอกมาเดี๋ยวนี้เลย ไปทางไหนก่อนนี่มันแยกไปทางนี้อันแน่ไม่เนียน ไม่เนียนเลยนะ <laughs> ไม่เนียนยกยกยกขึ้นเร็ว อันแน่มา ไม่เนียนไม่เนียนมาอยู่ด้วยกันมาเร็ว อันนี้ผมว่าลงไปไม่ได้น้ำเป็นสีแดงอยู่ ลงไปเดี๋ยวเละแน่นอน ยังไงเราก็ต้องยังไปช่วยเหลือทาโร่ก่อนทางนี้ อันนี้คือทางเดียวกันหรือเปล่า แวบ ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรอยู่ดีนะ อันนี้เป็นทางแยกไปอีกทางนึงโอเค ทางตันงั้นชัวร์แล้วเราต้องไปอีกทางหนึ่งก่อน เราจะต้องมาตรงฝั่งนี้ก่อนโอเค นี่ไงม่านพลัง เราต้องทำอะไรกับมันอะ มาดิ
Hey, is that Taro's mask?
นั่นหน้ากากของทาโร่ใช่ไหม ซาจูมอบให้เจ้าสินะ
Maybe you can use it to open this barrier.
บางทีอาจจะใช้มันเปิดผ้าม่านนี้ได้ <laughs> ไม่ใช่ผ้าม่านม่านเฉยๆ เอาล่ะ เปิดออกมา อือหือ อะไรน่ะ
Maybe it will lead us to Taro.
ตามมันไปบางทีมันอาจจะพาเราไปหาทาโร่ ทาโร่คือพี่ชายของสองคนนี้ใช่ปะ เดี๋ยว เรายัง เรายังติดค้างกันอยู่ ต้องหาไอ้ตัวนี้ด้วยนี่ เจ้ารอตน่ะ มันอยู่ทุกที่เลยนะ เอ้ย อันนี้เหมือนสวนผักเลยฮะ ตรงนี้มีอะไรด้วย ชึบ อันนี้คืออะไรอ่ะ เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ผมว่าเดี๋ยวน่าจะได้ เอ้ย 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 นี่
Right there.
มานี่สิ เด็กๆ โอเค ในนี้มีอะไรหรือเปล่า มีของให้เก็บยังไงล่ะ อันนี้น่าจะไม่ใช่ทางที่จะให้เราไปนี่ไง น่าจะยังก่อน เดี๋ยวเราต้องมาตามจัดการทีหลังแน่นอน โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอไปตามทางมันก่อนแล้วกัน จะได้ไม่พลาด โอเค let's go ฮึบ เดี๋ยวนะ นี่นี่
All right.
มายกของหน่อยเด็กๆ ให้ลงตรงนี้เลย มาเอาของลง ไป อ๋อ ติดติดติด เอา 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 ติด เอาใหม่ เอาใหม่
Over there.
เอาใหม่ เอาใหม่ มาทางนี้ก่อน มาทางนี้ก่อน โอเค แล้วก็มาลงตรงนี้ ค่อยๆเดินนะ อย่ารีบ อย่ารีบ โอเค วางลงเลย แล้วยังไงต่อ อ๋อยา ให้เราเข้าไปนี่หว่า อุ๊ย มีของด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ คุณพบเจอบางสิ่งที่เป็นของชาวบ้าน นำมันกลับไปอย่างบ้านของพวก เออ ของพวกเขาในหมู่บ้าน และดูตำแหน่งที่ถูกทำเครื่องหมายได้จากแผนที่ นี่ไง มันมีส่งมอบจดหมายวิญญาณอยู่ครับผม เอาล่ะ โอ้ ที่นี่มีล็อตอยู่ ยี่สิบสี่ ตัวเลยเหรอ เอาล่ะ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยทาโร่ก่อน เด็กๆ เอาไม้ออกให้หน่อยเร็ว
Can you move that for me?
อืม เอาออกหน่อยดิ เยี่ยม เก่ง เฮ้ย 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่มาชนเราดิ เอาล่ะ ตรงไปเลย เด็กๆ รออยู่ตรงนี้
It went through here, but we can't get past.
มันผ่านไปทางนี้แต่เราไปไม่ได้ เอา
There's more of that nasty stuff blocking the path.
ยังมีสิ่งน่ารังเกียจปิด
Can you get rid of it so we can get through?
กั้นทางอยู่อีกนะ เจ้าจำกัดมันได้ ไอ้เจ้ากำจัดมันได้ไหม เพื่อที่เราจะผ่านไป ได้สิ ได้เลย เอาแยะเพลงหายไปแยะ มันมาอีก อุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะล็อตสามารถชำระล้างต้นไม้พิเศษเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตของเคน่าได้กดสี่เหลี่ยมเพื่อส่งล็อตอย่างต้นไม้พวกนั้นโอเค นอกจากการต่อสู้แล้วพลังชีวิตของเคน่าจะฟื้นฟูอัตโนมัติ อ๋อ คือหมายความว่าให้มันแบบไปฮิวให้เราใช่ไหม เอ้ยเรียบร้อยสิ นี่ไงส่งไปยังไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวอย่าทำเอ้ยอย่าทำเราได้ไหมอย่าทำ เราเออโดนดิโดน อือหือโดนไปหนึ่งที ไม่ล้มแฮะ ไม่ล้ม อืมอุ้ยอุ้ยติดโล่ติดโล่เดี๋ยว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  เฮ้ยอย่าอึดอย่าอึดอย่าอึด ล็อตไปไม่ได้ล็อตติดล็อตติดเดี๋ยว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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอตั้งหลักก่อนอืมโล่แตกไปสินี่ เสียงเหมือนข้างหลังมาอยู่ไหนก่อน อือออกมาออกมา ต้องชำระล้างต้นไม้ไปทีละต้นได้เลย มาเลยครับน้อนๆมาเลยครับน้อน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 อือ จบไหมจบไหม ส่งขึ้นมา อือ เรียบร้อย สวยงามทันตาเห็น นี่ได้ไอเทมแน่นอนอันนี้ เก็บมาเลย
Look, Kena, I know what that is.
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
It's a forest tear.
หยดน้ำตาป่าทำให้ล็อตกลับสู่ร่างดั้งเดิมชั่วคราว ฮะ อะไรอ่ะ โอ้เย่
What happened to the rod? He's so cute!
เขาน่ารักมากดูสิใช่เฮ้ยล็อตเท่ว่ะ
Does he know any tricks, Kena?
โอเคปล่อย อ๋อถ้าเก็บน้ำตานี้มาคือสามารถเอาไปแบบทำลายม่านหมอกได้ด้วย สามารถทำลายนี้ได้แน่นอน ผมนึกออกแล้ว นี่ไงจริงๆด้วย เออเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดดี อีกทีนึง ทางนี้ทางนี้เออ จุ่มเลยจุ่มจุ่มใส่ บูม สวยงามล็อต โอเค ประตูเปิดแล้วไปกันเถอะเออ นึกจะปิดก็ปิด นึกจะเปิดก็เปิดเหรอ
Over here, Kena. There's something on the ground.
ทางนี้เคน่ามีอะไรบางอย่างที่พื้น เอ้ย
I bet a forest tear can grow here.
ข้าวหยดน้ำตาป่าเติบโตได้ที่นี่
There must be something nearby.
คงมีบางสิ่งอยู่ใกล้ๆ นี้ไปดูกันเถอะ
Let's look around.
เมื่อกี้เราก็ไปเจอในไอ้นี่หรือเปล่า ในบ้านที่เราเดินสำรวจไปเรื่อยๆ อันนี้คืออะไร เก็บมา อ๋อ นี่ไง เอาลงตรงนี้ ลงตรงนี้ น้องๆ เอาของลงตรงนี้เลย นั่นแหละ สวยงาม บูม
Hey, the little rock guys did it.
พอเราตัวเล็กที่ทำได้
Another one.
มีอีกต้นแล้ว อ๋อ ก็คือว่า เอาน้ำมาลดต้นไม้นี้ แล้วก็ใช้ล็อตเพื่อที่จะไปทำลายพวกนี้ไง ได้เลย ได้เลย จุ่มไปหนึ่งที จุ่มไปอีกหนึ่งที เอ้ย อีกที อีกทีนึง ตรงนู้นได้ไหม ตรงนู้นถึงไหม ถึง โอ้ย ไม่ถึง ไม่ถึง มา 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 เอาใหม่ เอาใหม่ ถ้ามีเยอะกว่านี้มันน่าจะแบบว่าไอ้นี้ได้ปะ มันน่าจะเหมือนกับว่าพลังมันน่าจะเยอะกว่านี้แน่เลยอะ แต่ตอนนี้เรามีน้อยไง เอาล่ะ ฮึบ เออ นี่แน่ นี่แน่ ยายายา น่าจะหมดละ มา อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่บอกว่า สวดภาวนาหนึ่งที อื้อหือ ได้แต้มมาอย่างเยอะ ไป ย่ะ เดินขึ้นป่ามา เดินขึ้นป่าแบบนี้ต้องระวัง มันอาจจะมี เอ่ม คือผมเคยเดินป่านะ แล้วก็โดนแบบ โดนทากอะ ดูดเลือดคือแบบ โอ้ my god ขาฉัน แต่เคนะเขา safety นะดูดิ คือขาเขาก็แบบใส่พวกขายาวมาเรียบร้อย แต่ตอนนั้นที่ผมไปเดินคือใส่ขาสั้นเลย มั่นใจเกิน เฮ้ย ทำไมเอาอีกแยะ เสียงเพลงเงียบอีกแล้ว อันนี้คือจุด teleport ยังไม่ไป เฮ้ยดูน้องกลัวดูดิ
There's more poison ahead.
มีพิษร้ายอยู่ข้างหน้าอีก
We'll just wait.
เราจะรออยู่ที่นี่ ได้เลย เรื่องนี้แหละก็ ปล่อยเป็นหน้าที่ฉันเถอะ ย่าเฮ้ย มันเปลี่ยนร่าง เอ้ย มันเปลี่ยนร่าง มันเปลี่ยนร่าง อย่า อย่า อย่าทำเรา ยังไง มาอีกสิ อุ๊ย อย่า อย่าเล่นแบบทีเผลอได้ไหม อือหือ เล่นทีเผลอเหรอ เล่นทีเผลอเหรอ อุ๊ย อุ๊ย โดนอะไร โดนอะไรก่อน ยังไม่โดน เอ้ย อึ้ง ข้างหลัง อืม มีข้างหลัง มีข้างหลังตัวนึง ข้างหลังตัวนึง ข้างหลังตัวนึงเคนะ อุ๊ย อือหือ กำลังปรับมุมกล้องเลย <laughs> มันชอบเล่นทีเผลอเว้ย มันชอบเล่นแบบว่าที ทีเผลอ เฮ้ย โอ้โห ตัวใหญ่มา ตัวใหญ่มาตัวตัวใหญ่มาเอ้ยหลบก่อนตัวใหญ่มาตีอุ้ยอุ้ยอย่าทำเรา เดี๋ยวนะเฮ้ยนี่มันกรูดชัดๆ My name is Groot My name is Groot มันไม่ตายอ่ะมันอึดมันอึดมันอึดเดี๋ยวก่อนอือหืออุ้ยอุ้ยอย่าอย่าลุมเราได้โปรดได้โปรดเลยได้โปรดเลยล็อกมันไว้ล็อกมันไว้อือเสร็จเอ้ยอือหือมันชอบมาแจมมันชอบมาแจมแบบนี้มาแจมแบบนี้ก็ได้ทั้งนั้นเอ้าเติมเลือดไม่ได้ด้วยจบข่าวเยี่ยมเอาล่ะทีนี้เราก็ต้องทำลายสีแดงๆนี้ต่อใช่ไหมมันไปทางไหนต่ออ่ะในแผนที่อันนี้คือต้องตรงไปแต่ว่าทางนี้มันมีให้เราไปเก็บอะไรด้วยขอลองดูทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะคุยกับเด็กก่อน
Did you see what she did to that monster?
เจ้าเห็นสิ่งที่เธอทำกับสัตว์ประหลาดนั่นไหมอ่ะ
Us.
ข้าบอกแล้วว่าเธอช่วยเราได้
Great work, KENA.
เยี่ยมมากเค น่าไปกัน
Let's keep going.
เถอะ
We're getting close.
เราเข้าใกล้มากแล้วเอ้าจริงดิจะถึงทาโร่แล้วเหรองั้นอ่ะขอหน่อยอันนี้จึ๊บทางนี้ทางนี้ทางนี้ตรงไปเลยตรงไปตรงไปตรงไปอีกกระโดดใส่เออเออนั่นแหละหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วกลับมากลับมาตรงนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างนั่นไงฮันแน่ฮันแน่มานี่เลยมาอยู่ด้วยกันเร็วสิบเอ็ดตัวผมว่าผมอาจจะพลาดไปบ้างแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยมันมีทางนั้นอีกปะนั่นไงโอ้เฮ้ยโอ้โหมันมันยังอยู่แน่นมันยังติดติดติดหนึบติดหนึบโอเคข้างบนนี้มีอะไรขอไปดูหน่อยนะน่าจะมีอะไรบางอย่างแปลกๆนี่ไงมีกล่องสมบัติเฮ้ยโบเรียบร้อยแต่งตัวกันมันละทีนี้แต่งตัวกันสนุกเคน่าคือเกมแต่งตัวชัดๆเอาล่ะทีนี้เราก็ตรงไปได้แล้วเพราะว่าเราเคลียร์ตรงนี้หมดแล้วไป let's go อันนี้เป็นถ้ำอีกแล้วเหรอหรือเป็นทางผ่านโอเคทางผ่านข้ามมาฝนตกหรือเปล่านั่นไงเราได้ยินเสียงฝนพรำเฮ้ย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 ใครอะไม่เฮ้ยเฮ้ยทาโร่หรือเปล่า นั่นคือทาโร่ใช่ วิ่ง เร็ว ทาโร่ เอ้า เป็นวิญญาณเป็นวิญญาณไปทางไหน เฮ้ย ทาโร่ นี่คือดวงวิญญาณของทาโร่แน่นอนครับไม่ผิดล้านเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะ โอ้โหนี่มันลาน boss fight ชัดๆเลย อะไรอ่ะ ต้องใช้หน้ากากตรงนี้แน่ๆ นี่ไง cutscene ใส่หน้ากากแล้วยังไงต่อเฮ้ย เอ้า เราเจอทาโร่แล้ว แน่นอน อย่าบอกนะว่า นี่คืออะไรอ่ะย้อนความเหรอ เราเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับทาโร่ใช่ไหมเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วซายากับเบนิ เฮ้ย
Taro!
ทาโร่
What happened? What did you see when you put on Taro's mask?
เกิดอะไร ขึ้นเจ้าเห็นอะไรตอนสวมหน้ากากของทาโร่หรอ
Taro is here, but he's forgotten who he is.
ทาโร่อยู่ที่ นี่แต่เขาลืมว่าเขาเป็นใคร
We need to find three relics to help him remember.
เราต้องหาเครื่องรางทั้งสามเพื่อช่วยเขาจำได้
The forest is huge. How do we know where to look?
ป่ามันกว้างแล้วเราจะหาได้จากที่ไหนล่ะ
Maybe Mister Rusu can help us. His house is up that way.
บางที คุณ รูซูช่วยพวกเราได้นะบ้านของเขาอยู่บนนู้นน่ะ อยู่โคตรไกลเลยครับ เราต้องไปตามหาคุณรูซูกันอีกนะโอ้โหแม่เจ้า สุดยอดจริงๆเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวยังไง part ที่สองของเคน่าผมขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราต้องมาตามหารูซูนะครับแล้วต้องตามหาความจริงว่าทาโร่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับยังไงหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับอ้ออย่าลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันวันก่อน สวัสดีจ้า